เจ๊ติ๋มทีวีพูลเปิดปากเรื่องดีเจแมนใบเตยงานนี้เผยเรื่องราวในมุมที่หลายคนไม่รู้ พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ใบเตยไม่มีเงินจ้างทนายแล้ว ก่อนหน้านี้วันที่ 10 กรกฎาคม 2566 ศาลได้ทำการนัดตรวจพยานหลักฐานครั้งแรกสำหรับใบเตยสุธีวันกับดีเจแมนพัฒนพลในคดีแชร์ Forex 3D ซึ่งถือเป็นการเจอกันครั้งในรอบ 2 เดือนของดีเจแมนและใบเตย หลังจากที่ไม่ได้เจอกันเลยตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม 2566 ทั้งคู่ดูซูบผอมและคล้ำลง ขณะเดินเข้าห้องพิจารณาคดีไปทางด้านใบเตยร้องไห้ก่อนที่ดีเจแมนจะเข้าไปโอบกอดและให้กำลังใจ ด้านเจ๊ติ๋มทีวีพูลก็ได้ออกมาเล่าชีวิตในคุกของใบเตยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าใบเตย ไม่ได้เจอกับอ้อยซึ่งเป็นแม่ของพิงกี้ถ้าได้เจอกับแม่พิงกี้ก็จะดีขึ้น เพราะเขารู้จักกับแม่พิงกี้เขาก็อุ่นใจที่มีผู้ใหญ่คนหนึ่งที่คอยปลอบประโลม เขาเล่าให้ฟังว่าทุกข์มากเหมือนจะบ้าเลยต้องอยู่คนเดียว เปิดเผยเรื่องราวเบื้องลึกน่าสลดใจ ล่าสุดเจ๊ติ๋มทีวีพูลได้พูดถึงประเด็นดังกล่าวอย่างละเอียดผ่านรายการนายเอนเตอร์เทนว่า ตนมีโอกาสพูดคุยกับทนายในวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาเกี่ยวกับความรู้สึกของใบเตยเผยว่าเขาไม่มีเงินจะจ้างทนายแล้ว ไหนจะเรื่องส่งลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติด้วยเขาขอให้ทางพี่ช่วยเรื่องทนาย พี่ก็ส่งทีมทนายของบริษัทเข้าไปดูแลเมื่อใบเตยได้เห็นลูกของซาร่าคาซิงกินี่ที่มาเรื่องสามีเหมือนกันเขาก็ร้องไห้โฮเลยเพราะคิดถึงลูกตัวเองทีมทนายพยายามช่วยหาหลักฐาน ที่จะสามารถประกันตัวได้เพราะเขามีเงินจากอภิรักษ์เข้ามาในบัญชี 3 ครั้งจำนวนเงิน 9.9 แสนบาท ซึ่งเขาก็ได้ไปเที่ยวกับอภิรักษ์หลายครั้งเนื่องจากเป็นภรรยาดีเจแมน ทั้งสองคนจะเป็นเหยื่อหรือผู้กระทำจริงเราไม่ทราบแต่เขาต้องหาหลักฐานมาแก้ต่างให้ได้ ใบเตยเองไม่ได้มีกระเป๋าแอร์เมสหลายใบแบบที่หลายคนเห็นเขาสร้างภาพเยอะมากจนคนหมั่นไส้เขาเยอะ เขาพยายามอับตัวเองเพื่อจะขายของแบรนด์เนมซึ่งเขาต้องทำให้ตัวเองดูรวย ทั้งสองคนทะเลาะกันต่อหน้าที่เลยใบเตยจะโทษว่าสามีพาอภิรักษ์เข้ามาในชีวิต ซึ่งดีเจแมนก็บอกว่าอีกฝ่ายเป็นคนเข้ามาหาตนเองเพราะทั้งคู่มีรสนิยมเหมือนกันเท่านั้น แต่ตอนทะเลาะกันแมนก็ใช้คำว่าที่รักทุกคำตอนนี้พูดอะไรก็ผิดไปหมดด้านแม่ป๋องไม่กล้ามาเยี่ยมดีเจแมน เพราะทนไม่ได้ที่ต้องเห็นลูกชายถูกล่ามโซ่ตรวนสำหรับคดีในตอนนี้ทางอัยการบอกว่าเอกสารในคดีมีถึง 700,000 แผ่นยังไม่พร้อมซึ่งต้องเลื่อนนำสืบไปอีกประมาณ 2 เดือน นอกจากนี้เจ๊ติ๋มยังได้กล่าวอีกว่าไม่ว่าจะเป็นดีเจแมนใบเตยหรือจะอ้อยแม่ของพิงกี้ ที่เข้าไปก็เพราะความโลภทั้งนั้นตัวของอ้อยเองก็หมดเป็น10 ล้านตัวเองเป็นผู้เสียหายกลับกลายต้องไปอยู่ในคุก